สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่เมืองเลสเตอร์ ประเทศอังกฤษนะครับ ไปชมเกมนัดสุดท้ายของซีซั่นระหว่างเลสเตอร์กับแบล็กเบิร์นที่สนาม คิงเพาเวอร์ สเตเดี้ยม มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ผมจะพาทุกท่านไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ ด้วยความที่เลสเตอร์เนี่ยการันตีแชมป์แน่นอนแล้วครับ ตั้งแต่เกมก่อนกับเปรสตัน นอร์ธเอนด์ ทำให้วันนี้เนี่ยจะเป็นบรรยากาศของการเฉลิมฉลอง มีการเล่นดนตรีสดหน้าสนามครับ รวมถึงมีแฟนบอลเนี่ยหลั่งไหลเข้ามาเยอะมาก ตั้งแต่ก่อนแข่งถึง สอง ชั่วโมงครับ ตำนานนักเตะหลายคนเนี่ยที่เคยอยู่กับทีมมาก่อนก็กลับมาสู่สโมสรอีกครั้งเพื่อร่วมเฉลิมฉลองนะครับในวันพิเศษแบบนี้เช่น ชินจิ โอกาซากิ ดาวเตะชาวญี่ปุ่นนะครับ รวมถึงอดีตกัปตันเวส มอร์แกนครับ จากนั้นเนี่ยบรรยากาศด้านในสนามก่อนแข่งเนี่ยต้องบอกว่าสุดยอดมากๆครับ คนดูเนี่ยเข้ามาชมเต็มความจุ สามหมื่นสองพัน ที่นั่ง เกมนี้เนี่ยต้องบอกว่าแฟนเลสเตอร์เนี่ยมีการทำป้ายแบนเนอร์ครับเป็นการอำลาเจมี่ วาร์ดี้กองหน้ากัปตันทีมที่อยู่กับสโมสรมา สิบสอง ปี ที่เขากำลังจะหมดสัญญากับทีมหลังจบซีซั่นนี้ครับ โดยแบนเนอร์เนี่ยเขียนคำว่าเจมี่ วาร์ดี้ เลสเตอร์ greatest นะครับหรือว่าวาร์ดี้นักฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของสโมสรเลสเตอร์นั่นเองครับ จากนั้นเนี่ยเมื่อได้เวลาแข่งขันเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีที่อังกฤษครับนักเตะก็ทยอยกันลงสู่สนามนะครับโดยมีการตั้งแถวเป็นขบวนเกียรติยศของฝั่งแบล็กเบิร์นด้วยเนื่องจากเลสเตอร์เนี่ยการันตีแชมป์ไปแล้วนะครับซึ่งก็เป็นธรรมเนียมของฟุตบอลอังกฤษนะครับที่คู่แข่งเนี่ยจะยืนสดุดีให้ทีมที่ได้แชมป์ครับการแข่งขันก็เริ่มต้นขึ้นนะครับเกมนี้เจมี่วาร์ดี้ลงเป็นตัวจริงฝั่งเลสเตอร์เนี่ยผมดูในสนามก็รู้สึกว่าดูปล่อยๆเหมือนกันครับส่วนหนึ่งก็คงเพราะว่าได้แชมป์ไปแล้วนะครับก็คงไม่ได้เล่นแบบเสี่ยงเต็มร้อยเพราะว่าอาจจะมีการบาดเจ็บอะไรขึ้นมาขณะที่ฝั่งแบล็กเบิร์นเนี่ยดูมีความตั้งใจแบบสุดๆนะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยถ้าเกิดแพ้เลสเตอร์เกมนี้ตกชั้นทันทีครับแต่ว่าถ้าเกิดเสมอหรือว่าชนะเนี่ยแบล็กเบิร์นจะอยู่รอดนะครับสรุปแล้วครับเกมนี้แบล็กเบิร์นชนะสองต่อศูนย์นะครับแต่ว่าแฟนเลสเตอร์ก็ดูไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับเพราะว่ายังไงก็ได้แชมป์ไปแล้วจบเกมมาทั้งสองฝ่ายก็จับไม้จับมือกันอย่างมีมิตรภาพครับทีนี้เนี่ยพอแข่งเสร็จนะครับก็เข้าสู่พิธีการฉลองแชมป์เจ้าของทีมเลสเตอร์นะครับกลุ่ม King Power รวมถึงญาติๆของนักเตะก็ทยอยเดินลงสู่สนามนะครับตามด้วยประธานสโมสรครับอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาหรือว่าคุณท็อปนะครับโค้ชครับเอนโซ มาเรสกาและผู้ช่วยโค้ชวิลลี่กาบายโรรวมถึงนักเตะแต่ละคนก็ค่อยๆเดินลงมาทีละคนนะครับจากนั้นครับก็เข้าสู่พิธีการชูถ้วยแชมป์แชมเปี้ยนชิพกันที่กลางสนามครับด้วยบรรยากาศที่ต้องบอกว่าชื่นมื่นเป็นอย่างยิ่งทุกคนมีความสุขครับเพราะว่าสามารถพาทีมขึ้นไปสู่ลีกสูงสุดได้สำเร็จหลังจากที่ร่วงตกชั้นมาแค่หนึ่งปีเท่านั้นบรรยากาศโดยรวมเนี่ยแฮปปี้ครับนักเตะกระโดดโลดเต้นกันอย่างเพลิดเพลินลูกๆของนักบอลก็สนุกสนานครับซึ่งเป็นธรรมเนียมของฟุตบอลอังกฤษอยู่แล้วนะครับที่ครอบครัวของผู้เกี่ยวข้องกับสโมสรจะมีโอกาสได้ร่วมฉลองกันในนัดสุดท้ายของซีซั่นครับสำหรับตัวผมเนี่ยคือต้องบอกว่าโชคดีมากๆนะครับที่ทาง King Power ให้โอกาสได้ลงไปในสนามด้วยครับให้ผมเนี่ยไปเก็บภาพบรรยากาศร่วมไปกับนักเตะนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตของผมเลยครับที่มีโอกาสใกล้ชิดในพิธีฉลองแชมป์ขนาดนี้แบบที่สามารถเข้าถึงตัวนักฟุตบอลกันได้ง่ายๆเลยนะครับคนนี้ครับก็คือเคียนันดูบิริฮอลนะครับที่บาดเจ็บขาคือใครเนี่ยอยากจะมาขอถ่ายรูปก็เดินเข้ามาได้เลยครับซึ่งผมเองก็เข้าไปถ่ายด้วยนะครับบรรยากาศชื่นมื่นครับคนนี้คือ เอ็ม วี ดี ดี ครับนักเตะเบอร์สิบของทีมที่ก็มีการเดาะบอลเล่นกับญาติๆของนักเตะกันอย่างเพลิดเพลินส่วนนี้คือเจมี่วาร์ดี้ครับเขาบอกกันว่าถ้าเกิดใครเนี่ยอยากถ่ายรูปกับเขาต้องถอดเสื้อเท่านั้นนะครับอันนี้ก็คือพี่แฮกครับมือกีตาร์จากวง Clash ครับก็เลยเอาด้วยถอดเสื้อโชว์กล้ามกันไปเลยครับคือเจมี่วาร์ดี้เนี่ยเขาอยู่ในสนามเกือบจะคนสุดท้ายเลยนะครับน่าจะอยากสัมผัสบรรยากาศสนามให้นานที่สุดก่อนที่จะอำลาทีมไปในอนาคตอันไกลครับส่วนอีกคนที่ฮอตฮิตมากๆก็คือคุณท็อปอัยวัฒน์ศรีวัฒนประภาประธานสโมสรนะครับที่มีทั้งคนไทยคนต่างชาติเนี่ยไปขอถ่ายรูปเต็มไปหมดครับสาเหตุก็เพราะว่าเขาเนี่ยทำภารกิจลุล่วงครับพาเลสเตอร์เลื่อนชั้นได้สำเร็จนั่นเองครับก็ถือว่า get job done ไปด้วยดีครับช่วงท้ายๆของการฉลองเนี่ยคุณท็อปก็เดินขึ้นไปหาแฟนบอลที่อัฒจันทร์นะครับเพื่อถ่ายรูปร่วมกับทุกคนครับโดยไม่เกี่ยงว่าตัวเขาจะเป็นเจ้าของหรือว่าจะเป็นแฟนบอลหรืออะไรก็ตามเนี่ยทุกคนอยู่ด้วยกันครับเป็นบรรยากาศที่น่ารักอบอุ่นมากๆครับคือการที่เจ้าของเป็นคนไทยเนี่ยแต่มีแฟนบอลต่างชาติรักและเทิดทูนขนาดนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ง่ายในฟุตบอลยุโรปนะครับนี่แหละครับคือเรื่องราวการฉลองแชมป์ของ leicestercity ในซีซั่น สองพัน ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ครับ พวกเขาเนี่ยแพ้แบล็กเบิร์นในเกมนัดสุดท้ายก็จริง แต่สามารถคว้าแชมป์แชมเปี้ยนชิพได้สำเร็จด้วยคะแนนถึง เก้าสิบเจ็ด แต้ม กลับไปสู้ต่อในพรีเมียร์ลีกซีซั่นหน้าครับ ขอบคุณทาง King Power อย่างมากนะครับที่พาผมมาเจอประสบการณ์ที่สุดยอดขนาดนี้ได้เห็น passion ของแฟนบอลเลสเตอร์อย่างใกล้ชิด ยังไงก็ตามขอเอาใจช่วยครับให้เลสเตอร์ได้มีความสุขแบบนี้บ่อยๆ ปีหน้าอยู่พรีเมียร์ลีกอย่างแข็งแรงอย่าตกชั้นกลับมาอีกนะครับผม